แต่ว่านะส่งไปเลย
ที่บริเวณบ้านหาดคำน้อย นะครับตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ โดย ได้จับกุม
เดินไปที่ริมตลิ่ง จากนั้นก็แบกกระสอบขึ้นมา ซึ่งจากประสบการณ์เนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นครับ จากการสืบสวนขยายผลเนี่ยตอนนี้เรารู้ตัวหมดแล้วฮะ ว่าพ่อค้าฝั่งลาวเนี่ยเป็นใครนะครับ แล้ว
แต่ก็สามารถใช้ได้
มีอีกว่าเนี่ยป้ายเนี่ย
สุดไปเลย